Rising up to the sky. Out on the night.
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่กับผมยูนี้กลับมากันอีกแล้วกับ Pokemon Revo
โอ้
ซีซั่นสาม
เย่ เหมือนเหมือน Walking Dead เลยมึงซีซั่นสาม
เดินเล่นอ่ะ เออซีซั่นสามละ โคตรไว นี่ไปจับมาแล้วตัวนี้ ตัวอะไรนะ <laughs> เสือไหน
คือลาลิโทส
เออร่างแรกคือลาลิโทสหรือโดริโทสนั่นเอง เป็นขนมเลย
เหี้ยอร่อยเลย
เออเป็นนิสัยโมเดสด้วยคือแม่งตรงสายมากไอ้นัทจับให้เนี่ยแม่งเป็นชื่อไอ้นัทโอ้
<laughs>
มันขโมยตัวผมไปครับแต่ผมก็จับได้เหมือนกันแต่มันบอกแลกกันแลกกันมันอยากเล่นตัวผู้ชาย ผมว่าเล่นตัวผู้หญิงตัวมันเท่ดิ มันโหดมันโหด
ไป
ไปไปลุยเมืองต่อไปกันต่อ
คน
เราจะไปตียิมเมืองข้างหน้ากันนะครับ
ตบไหมตบไหม
ไม่ตบไปยิง ไป
ถอกนะเว้ยเลเวล
เออว่ะไปเปลี่ยนใจละ
เฮ้ยจะกลับไปอีก
<laughs> ไป
เวลเจ็ดเองนะเว้ย
ไหน มาโหเราเวลสิบเอ็ดแล้วเราไปฟาร์มมาเรามาเดินอยู่แถวนี้แหละไม่ใช่เลยหรอก <laughs> เวลมันเลเวลไว แล้วเราก็กลับไปโอ้โหนี่เซิร์ฟใส่เลย อ้าวพีพีหมด อ้าวลืมเข้าลืมเข้าโรงพยาบาลก่อนอัด <laughs> เพลินไปหน่อยชิบหายแล้ว
เปลี่ยนตัวดิเพื่อนเปลี่ยนตัว
ไม่เพื่อนตัวนั้นเทพที่สุดแล้วเพื่อนนี่ยิงน้ำจิ้ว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 
<laughs>
เออเพิ่งรู้ว่าตัวเนี้ยเป็น เอช เอ ability เป็นดัมเป็นโอ้โหถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว
ใช่
เราขอโทษด้วยที่ด่านายไป
<laughs>
โอ้ไม่น่าเลยแต่ว่ามันก็เทพอยู่เหมือนกันตัวเนี้ยอ่ะจิมมี่ว่ะ
ไม่ติดเห็ด
เออจิมมี่จิมมี่ จิมมี่ไม่นะจิมมี่ ขึ้นไปดิ เออ อ้าว
มึง
ฮะ ทำไมเพื่อน ไหนไหน
เอา
อะไรเพื่อน
เก็บเห็ดไหมเพื่อน
เก็บได้เหรอ
เออเนี่ยมีเห็ดให้เก็บตรงเนี้ย
ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยที่กูเดินติดอยู่เนี่ย
ใช่เหรอ
บนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเอ้า
เก็บได้
นี่คือเห็ดเหรอเนี่ย
เออมันให้กูเก็บเห็ดมึงกูจะโดนตำรวจจับไหม
<laughs> แล้วมันให้เรียก pokemon ด้วยอ่ะ
ไม่ต้องเลือกดิเพราะเราไม่ได้ใส่พารัดมา
อ่ะอ๋อ เออถ้างั้นเราจะไม่ยุ่งกับมันไป กูก็เดินเลยไปแล้วเพื่อนไป
เออ
โหเพลงแม่งโคตรลุ้นระทึกเฮ้ย
อุ้ย โดนตบ
เจอดักแด้ แด้ยังไม่เคยจับจับเลยอ้าวได้แล้ว โอ้โหดักแด้ในวันดักแด้จริง
เฮ้ยแถวนี้มีเห็ดด้วยนะเว้ย
อ๋อตัวเห็ดถือโล่ปะ
เห็ดอะ เห็ดไม่ใช่เห็ดถือโล่เห็ดต่อสู้อะ
เห็ดต่อสู้เหรอไม่รู้เหมือนกันอะจำได้แต่เห็ด
ร่างแรก
เออ เออเพื่อนเราลืมใส่ชุด
อ้าว
นี่ แกคือทีมอควาใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ แมกมาใช่ไหมนี่เราใส่ทีมอควาเลยมา เราเป็นสายน้ำรู้จักก็นี่ เฮ้ยไงวะ
คุยกับมันคุยกับมัน
ไงวะทีมแมกมาฮัลโหล นี่มา แมกมาใช้ธาตุไฟนะเรานี่ easy easy
มันใช้พื้นพื้นดินกับไฟใช่
เออส่วนมากใช่ นี่ได้ท่าเลย
<laughs>
อ้าว level up ไม่ up ครับ ท่าไม่มีธาตุไม่ up นี่โอ้โห easy อ่ะ
เดี๋ยวอาควาก็จะโผล่มาเว้ย
อ่อนแอว่ะ เออเอออ้าว เอ้ยมันต้องเป็นพวกเราดิ ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs>
ล้อกูขนาดนี้เอาตัวกูไปเลยไหม นี่ มาอควาเหรอ โอ้ใช้หมา เดี๋ยวมันไม่ใช้ธาตุน้ำเหรอวะทีมอควาเลยนะเว้ย
มา <laughs>
โอ้ไม่ใช่อควาตัวจริงนี่หว่า นี่ตีทิ้งนี่ หมาเหรอหมาเหรอเจอตัวไอ้โง่ของเราหน่อย นี่กูมีไอ้โง่ตัวใหม่แล้ว
โหดอ่ะ
เป็นไงไอ้โง่กูเทพไหม
เนี่ย เดินเก็บเห็ดดีกว่า
โอ้คุยเยอะอ่ะ มันจะ อะไรของเยอะแยะวะด็อกเตอร์ มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ไหน เอาทำหน้าเหวอใส่ด้วย เออหายเฉย
นี่ตรงนี้มีบอลตรงนี้มีบอล
ไหนไหนไหนอ๋อเจอแล้ว
เอียงล่างล่าง
เก็บอันนี้ก่อนเจออันนี้ก่อนอะ ผิดแล้ววะโอ้ยเจอเลย
<laughs> โดนตบ
โอ้ไอ้นอนโง่ไม่ ไม่เราจะไม่ยุ่งกับนอน ไป ไหนโอ้บอลอยู่ตรงกลางเลย โอ้โหเพื่อนสุดยอดเลยได้โปเกบอล
<laughs>
โคตรจะดีใจ
กูเดินเก็บเห็ดก่อน
เก็บเห็ดเก็บเห็ด มีเห็ดเยอะตรงเนี้ย นี่ไม่เราไม่มีภาระ
ป่าเห็ดเอ๊ะ
เราไม่มีภาระเราก็ไม่จำเป็นต้องคุยกับมันนะ เฮ้ยนั่นมันเพื่อนนี่หว่าไป เฮ้ยเห็ด
ว่า
เห็ดตรงนี้เก็บได้
เก็บไม่ได้มันติดต้นไม้
โหเสียใจเอ้ย ใช้ท่าคัดไม่ได้ โอ้มาเมืองใหม่นี่แม่งทำอะไรไม่ได้เลย ไป
เออ
เอออยู่รู้สี่แล้วเอา
เอ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีบอลด้วย
ไม่ทันแล้วเพื่อนเดินเพลินไปหน่อยมัวแต่ดูถนน <laughs> ไอ้แรคคูน มานี่เลย ซิสคูนเป็นเหมือนแรตต้าประจำภาคเลยทีเดียวเจอบ่อยมาก นี่ว่าไงแรตต้าสอง <laughs>
โทษค่ะ
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บบอลหน่อย อ๋อ
บนโน้นบนโน้นสุดโน้นเลย
อ๋อสุดนี่เลยใช่ไหมโอ้มีพุ่มหญ้าเยอะมาก โอเค การที่เราจะออกจากพุ่มหญ้านั้น เราต้องนี่กด max repel ไป
<laughs>
มอน
แค่นั้นเถอะนะ
ใช่เพื่อน
นี่นี่ร้านนี้ร้านขายเบอร์รี่
ไม่เอาอ่ะ ยังไม่จำเป็นนี่ เก็บเบอร์รี่หน้าร้านมันด้วย
<laughs>
<laughs> เก็บหน้าร้านมัน ไป
เร็ว
อ๋อปั่น
อ้อมอ้อมหลัง
เอาเอาเอ้ย โอ้โห อยากได้ท่าคัดเลย มีความ
ใส่ดิ
เออ เออ ใช้ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้
เอ้า แล้วเมื่อกี้ทำไมเราไม่คัดวะ
<laughs>
ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยคัดละกัน ไม่เอาอ่ะ ขี้เกียจ เอ้ยคิดว่าเด็กจะตบ
จริงตรงเนี้ย ตรงนี้มันต้องสู้แบบ double battle ด้วย
แต่ว่า
แต่ว่าเกมไม่มี
ระบบมันไม่มี เออ มันก็เลยไม่ได้สู้ ช่างน่าเศร้านะครับ
ตรงนี้มีเบอร์รี่ช่างแม่งเถอะ
ไหน เอา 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 โอ้ เก็บ เก็บ แรกๆเราก็เก็บอย่างเงี้ยแหละ
นี่แม่
ฮะ
ทางนี้
ไม่เอา แป๊บนึง เก็บอยู่
ไอ้เหี้ย
เออ แรกๆเราต้องเก็บของ
นี่มานี่
ไหนไหน นี่ทางเข้าอะไรเนี่ย โอ้ ถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้ ถึงเมืองแล้ว
เข้าไปเอาบอล
รัฐโบโล
ไอ้เหี้ย
<laughs> ชื่อเมืองไม่อ่านยากชิบหายเลย
เอา
นี่เก็บบอล โปเกมอน กูดีใจมาก
<laughs>
ใช้อัลต้าบอลแล้วเนี่ย ไปออก โอ้โห มาเพื่อเก็บบอลโดยเฉพาะ เอ้า ตัวเด้ง ตัวเข้ามาอยู่ในวาร์ปเฉย
เอ้ย ยูบ๊อบ
นี่ ตัวเรานี่ชุดโคตรเท่
ไกบ๊อบ
ไหนเพื่อน เฮ้ย guide บ๊อบว่ะ
นี่ไงเขาบอกมึงอีกแล้วเหรอ
อ๋อ
มึงมาที่นี่อีกแล้วเหรอ
<laughs> ที่เจอในเมืองโจโตใช่ไหม ที่หน้าโรงพยาบาล
เออ
ไม่น่าเลย เจอกันอีกแล้ว โอ้โห แล้วให้ของเหมือนเดิม
เออ
โอเค แล้วก็เจอกันใหม่ คงไม่ได้เจอแล้วล่ะ มันมีอยู่แค่สามภาค
เออรักษารักษา
นี่ รักษาก่อน
เออ
ลืมไปได้ยังไงวะ นี่
<laughs>
โอเค
ไปตบยิม
ไป
ด้วยความรวดเร็ว
เรา เราจะใช้ starter นะครับ เพราะว่ายิมแรกคือยิมหิน
บอกว่า
เข้าไปแล้วไม่เพื่อน ไม่สนแล้วเพื่อน ไม่เพื่อนละไอ้งงเลย
<laughs> มันควรจะคุยเนื้อเรื่องบ้าง
ไม่เพื่อน โอ้หิน
ภาคภาคเพราะว่า
โอ้
hoenn นี่เป็นอะไรที่เน้นเนื้อเรื่องสุดๆไม่งั้นก็ไม่จบสักที
ใช่ เอ้ย แต่เราเดินทางซ้ายก็ได้ แต่ไม่เอาอะ เราจะสู้ มา ว่าไง
เกลียดหลอดเลือดสีสดใสอ่ะ
เออ คือมันทำใหม่มาแบบ ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะ แต่ว่ามันก็แสบตาไปหน่อย เซิร์ฟใส่อีวาร์ก โอ้ย มันเคิร์ด
สตัดดี้สตัดดี
ใช่เหรอ
้
เฮ้ย อ้าว มันตายเพื่อน ว้าย เพื่อนเสียใจด้วย
<laughs>
แรนดอมเจอ study
เฮ้ย เพื่อน
ฮะ
อีโวแล้วเพื่อน
เอ้ย
โลตัสกู
โลตัส บิ๊กซีได้ไหม
<laughs> อีโวเป็นบิ๊กซีแล้วเพื่อน
<laughs> อ๋อมันไม่ใช่โลตัสแล้วใช่ไหมมันเป็นบิ๊กซีแล้ว
เอ้ย เออ เป็นบิ๊กซีแล้ว
เฮ้ย แม่งทาเคชิคอสเพย์
<laughs>
<laughs> เอ้ย มา โอเค เอ้ย โอ้โห คอสเพย์และใช้ตัวเหมือนกันด้วยนะ
คอนเทแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นี่
นี่ เออ ควรจะเป็นตัวจริงได้แล้ว เนียนมาเป็นตัวจริงวะเนี่ย
<laughs>
ยิงน้ำใส่เลยนี่ อีวากวะ นั่นไงชัดเลยตัวสองอีวาก ยิงมันยิงมัน โอ้ย โดนล็อกตูม เฮ้ยไม่
เอะ
มัน speed ไวกว่า โอ้ย มัน study แล้วเพื่อน <laughs> กูเจอตัวนี้ study โอ้ยจะตาย
กูไม่โดน กูไม่โดนสตัดดี
นี่กูธาตุน้ำนะเนี่ย
้
เกรงใจธาตุน้ำหน่อย
ไปกลับไปรักษาดิค่ะ
ไม่เพื่อน เราจะสู้
เอ๊ะ
โอ้โหเอา
มีชุบใช่ไหม
นี่ถึงหน้ายิมแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห เพื่อนจะเหลือเหรอ
ใช่
กูกด hyper potion แบบ
ชื่อโรซันเน่
โลซันเน่ ได้ โลซันเน่
โอ้ยแสบตาหลอดเลือดสีสดใส
ไปลุย ตัวแรก โอ้โห มูชิซุบุเตะ ตัวเดิมเลย นี่ Surf ใส่เลยนี่
<laughs>
ง่ายดิ
เฮ้ยตัวของวัน
ไหนเพื่อน
อะไร
ตัวอะไร ตัวอะไรนี่ โอ้ นี่มัน นี่มัน นี่มันหิน
ตัวอะไร
หินอะไรวะ
<laughs>
<laughs> Surf โอ้โห Surf ทีเดียวไม่ตายด้วย มันโหดมาก
อ่า
นี่ยิงน้ำใส่ทีนึงตายเลย เราจะไม่เรียนนะครับท่านี้
เอ
นี่ มันมีแต่ท่า normal เฮ้ย
เข็มแรก
กลายร่าง กลายร่างแล้ว
เอเค
ไอ้โง่กู ไป
<laughs>
ฮ่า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 กลายร่างเร็ว ปัง อ้าว มันให้เรียนท่าอะไรเนี่ย ไม่เรียน ไม่เรียนบิด บิดมันไม่เท่
เอ้ยกลายร่าง
เอ้ย กลายเป็นไอ้โง่สองแล้ว
ดูสตาร์เตอร์กูดิ
เอ๊ะ จุกทะลุยังน่ารักอยู่เลย เจอว่า เจอว่า นี
มาดิ
่ โอ้ นี่ starter เราล่างสองแล้ว นี่เดินทางนี้ดีกว่า
ลุงขายอะไรลุง มาซื้อของหน่อย
ไหน ไหนลง
บอกลุงขายล็อกตู้มล็อกตู้มไม่เอา
ล็อกตุ้มด้วยนะ ล็อกตุ้มมันเบาอ่ะ ไม่เอาอ่ะ แต่เป็นท่าแรกๆของไอ้นี่เลยนี่
เอ๊ะ
ธาตุหินใช่ไหม
ใช่ต่อไปเราจะไปทำ quest โง่ๆ quest หนึ่งกัน
ใช่ เพราะว่าอยู่ดีเรามายิมนี้ปุ๊บเราก็สู้ได้เลย
ใช่
ไป
บ้านหลังนี้
ไหน ลุง บ้านต้องเป็นลุงแน่ๆ
ผู้หญิง
อ้าวเหรอ โอ้ยลุง ลุงชื่อลิต้า
<laughs>
ไม่นะ โอเค เราพร้อมที่จะช่วยนายตลอด
เขาบอกว่า เขากำลังจะย้ายบ้านแต่ว่าลูกชายเขาหายหายไป
อ่าฮะ
ให้ไปตามหาลูกชายให้หน่อย
อ๋อ โห แล้วใครออกไปเล่นตอนฝนตกวะเนี่ย อย่าให้รู้นะ
<laughs>
เมื่อกี้ฝนตกตอน ตอนเดินเข้ามา
นี่ฮะนี่
ไหน
ชายคนแรกอยู่ในโรงเรียน
อ๋อ เด็กเรียน เด็กเรียน ต้องเข้าใจ ไหน
ว่านี่ไงเมวิน
ไหนเบบิน
เมวินอยู่นี่
เบบิน โอ้โห
หลังห้องเด็กหลังห้อง
เด็กหลังห้องนี่หว่า ไปกลับบ้านได้แล้ว อ้าว
<laughs> ไม่กลับเว้ย
โอ้โห แล้วเอาจุกทะลุมาสู้ แล้วกูจะสู้อะไรเนี่ย
<laughs>
นี่ยิงโคนใส่ยิงโคน โอ้โห เบาอยู่เหมือนกัน โอ้ยโดนดูดเลือด ไม่ แรงด้วย เฮ้ยเดี๋ยว
เออนะ
เราลดเกาะมันได้ ใช่ ลดเกาะมัน ลดเกาะมัน เออ นี่ ยิง ยิง มันลด attack speed นี่หว่า เออ
<laughs>
เอ้ย speed มันช้าไม่เป็นไร เราตีไวกว่ามันอยู่แล้ว นี่ เอานก เอานกมาสู้ นกน้ำเหมือนกัน นี่ มีท่าบินป่ะ นี่ไง wing attack เออ เป็นไง โอ้โห จำได้ วิ่งใส่มันเลย โคตรแรง เพื่อนจำได้ไหมว่าจุกทะลุงอ่อน
ว่าทา
เจอธาตุบินแพ้นี่
ไอ้เหี้ย
นี่ตายเลย ว้าย
ตอนนั้นจุ๊บทะลุกูยังเป็นเด็กน้อยอยู่
เฮ้ย
เอ้
ไม่แน่เพื่อน
ยกลับบ้านไปแล้ว
ถ้ามันกลับแล้ว นี่ยังไม่กลับเลยเนี่ย wing attack โลโลเลยเนี่ย
ใส่ใช้จุ๊บทะลุตัวเดียวไอ้เหี้ย <laughs> โหดมาก
ต้องเข้าใจไว้ว่าธาตุน้ำมันเวลยากตอนแรกๆเว้ย
<laughs>
นี่ เอาเซอร์ไนท์อันสุดที่รักมา นี่
มันชื่อลาลิโทส
ไม่สนด้วย มันคือเซอร์ไนท์
<laughs> ทุกตัวคือเซอร์ไน
ใช่ ทุกตัวคือเซอร์ไนท์ โอ้ย Confusion ไม่ออก อ๋อ Confusion ใส่หมาไม่ได้ กูก็เพลินเลยครับทีนี้
อ๋อหมาเป็นท่ารักมึงหมาเป็นท่ารัก
ใช่ เอาหมามาสู้แล้วกัน
แล้ว แล้ว ลาลิโทสมึงพลังจิต
ใช่ ไม่น่าเลย
<laughs>
โคตร noob เลยกู นี่ tackle ธรรมดาก็ได้
เอ
ตายไปซะนี่ อูอ่อนว่ะ โอ้โคตรอ่อนเลย
รักษาก่อน
จะเหลือเราเพื่อน ยับขนาดนี้ ไป
<laughs>
ออก นี่ปั่นจักรยานออน คือทุกคนก็มีตัวนี้เหมือนกันหมดเลย ชอบขี้ก๊อปว่ะ
อะไรวะ
ไม่มีตัวพลังจิตเหมือนกันนะ เสียใจ
ท่าทาง
ชอบจับแบบขี้ก๊อป ไป
ไปไปหาลูกที่อยู่นอกเมืองก่อนดีกว่า
เออ เราค่อยกลับมาที่เมือง เพราะไงเราก็ต้องกลับมาอยู่แล้วเนี่ย
ใช่
ไป โอ้อ้าว
อ้าว
ฮะ ต้องตียิมก่อน
อ๋อมันบอกให้ไปคุยกับผู้ชายหน้ายิมก่อน
โอ้ ฮัลโหล
ตึกมั่ง
เออ ชอบไปคุยอะ ทำไมอะ มันมีปัญหาเหรอ
ตั้งแต่ย้ายมานี่โดนดึงตลอดเลย
เออ โดนล้างไว้ตลอดเลย เออ ไม่ล้างแล้วนะ
นี่อย่างนี้อย่างนี้
โอเค
ขวา
เราไม่โดนล้างเลย เราคือทีมอควาให้เกียรติทีมเราด้วย นี่
เย่เย่ตบเปล่าตบปะล่ะตบปะล่ะ
จะเหลือเหรอตบดีรออะไร นี่
เวลให้จุบทะลุกูกลายร่างบ้าง
เอ เออ นี่เจอไอ้โง่สองตัว
เฮ้ย เมริว
อ้าว แล้วธาตุน้ำเหมือนกัน ยิงโคลนใส่เลยนี่ ยิงโคลน ยิงโคลน เอื้อโดน bubble <laughs> น่ารักมาก Tackle ใส่แม่งด้วย นี่ Tackle น่าจะแรงกว่า
อ่า
โหแรงกว่าเยอะเลย <laughs> ดีแล้วที่ตัวนี้มี Tackle อยู่ นี่ Tackle ใส่เรียบร้อย
อ้าว
อ้าว เดินติดใครวะ อ๋อ เดินติด เอ็น พี ซี มัน
ธรรมดา
เออ วิ่งวิ่ง
นี่เอ้ยแม่สิบสี่แล้ว
เฮ้ย บอล นี่เก็บ
วันอยู่บนโน้ตโอ้ยโดนซิกสกุลตบ
ซิกสคูลตบด้วยนะ ไหนเพื่อน เดวิน
เอวินบอกมันว่าแม่ตามหาอยู่
ใช่ แม่ตามหาอยู่ เรามาสู้กัน
ต้องพูดว่าไงนะ
มาสู้กัน
<laughs>
Tackle แม่ง คือใช้น้ำยิงไม่ได้ด้วย โคลนก็ยิงไม่ได้ Tackle อย่างเดียวแล้วกัน
แม่
นี่
จะติดพิษจะติดพิษ
ใช่เหรอ ติดพิษโดนตัวอะไรวะเพื่อน
แมลงหนอนหนอน
แมลงหนอนด้วย โคตรน่าเศร้าโดนหนอนทำพิษ นี่ Tackle ใส่หมา อุ้ยโดนบิด โอ้ยเจ็บ มันบิด โอ้ยตีมิด
เหี้ย
โอ้ย บิดรัวๆเลย นี่ Tackle ใส่เรียบร้อย easy อ่ะ easy อ้าวเพื่อนมาตบกับเด็กนี่อยู่เหรอ
โอ้ เออตบเด็กอยู่
อ้าวอ้าวแล้วก็เจอ เจอหมาแยะ เนี่ยเพื่อนได้เจอหมาสมใจแล้วเพื่อน
เอ้ยอีโวแล้ว
อีโวแล้วเหรอ
อีโวแล้วเพื่อน
ไหน ไหนเอาออกมาดูออกจักรยาน
ลงลงรถก่อน เอ๊ะ
ไหนวะ เอ้ย แย่ แย่พืช <laughs> ไม่ใช่แย่ไฟ แย่พืช เร็วเพื่อน
แถวนี้แถวนี้จับแมวได้ด้วยนะเว้ย
ใช่เหรอ เดี๋ยวค่อยเจอ เจอแล้วเดี๋ยวค่อยจับ
เอ้ยแอปบ้าไม่เอาอ่ะ
อ้าว เจอเด็ก โอ้ ยังเตอร์โจอี้ ว่าไงซับโบ ไม่ได้เจอกันนานเลย
สายตายาวด้วยนะ
เออ แรตต้า
ถอย
โอ้โห ได้เจอแรตต้า ดีใจมาก ไม่ได้เจอนาน โอ้ยโดน Quick Attack เลย ไม่ต้องดีใจถึงขนาดนั้นก็ได้ นี่ ตายซะ โอ้แรตต้าอีกแล้ว แรตต้าเวลสิบเอ็ด นี่ Surf ใส่
<laughs>
รอบนี้ไม่มี Quick Attack แล้วใช่ไหม นี่ โอ้ noob noob ว่าไงนก เร็ว เร็วนก เฮ้ย ข้างบนนี้มีอะไรอ่ะ โอ้ไม่มี
บอลมั้ง
โอ้ มีบอลเหรอเพื่อน เก็บดีรออะไร แต่ต้องสู้ มา
ลุงขี้หวง
เออลุงโอ้โหแล้วลุงมีสามตัว
<laughs>
แต่ลุงธาตุหินไม่เป็นไรเรายิงน้ำใส่อย่างเดียวก็พอ นี่ลุงหวงของเหรอ
แล้วเรากูจะยิงอะไรใส่ลุง
มันก็มีโลตัสไงเพื่อน โอ้ย
เร็วจุบตัวรู้อยู่อ่ะ กูคัดใส่หินแม่ง
เอ้ย <laughs> ขัดเข้าปะวะก็ไม่เข้าอยู่ดีวะ
เข้าเสียงดังปุก
ดังปุกด้วย นี่เซิร์ฟใส่
โทษค่ะ เอ้ยมึงลุงมันสตาร์ตี้ใส่อ่ะ
นี่ เออมา study ทุกตัวเลยวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยถ้าน้ำจะตายแล้วไม่อย่า ยิงน้ำใส่ยิงน้ำใส่นี่ลดน้ำให้ลดน้ำให้
<laughs>
โอ้โห มีทุกตัวเลยใช่ไหมเนี่ย
เย
คือสามตัว้ซ้ำกันหมดเลย จะตายแล้วโอ้ยมา study tackle ตาย
ได้ พี่อัพ <laughs>
จนได้ นี่เอาเอานกน้ำมาใช้ต่อ มา นี่ยิงน้ำใส่เหมือนเดิม water gun ใส่มันนี่ ฉีดเป็นเหมือนรดน้ำต้นไม้เลย ไป
ได้ เอชพีอัพ
ไหน
เพื่อน
โอ้น่าเศร้าจริงๆไป
อ่ะลุงบอกว่าเปโกโดนจับตัวไป
อ้าวเราต้องคุยกับลุงก่อนว่า
คุยคุย
อ้าวเออเด้งกลับมาแล้ว ลุงล้างกูไว้แยะ
<laughs>
โอเคคุยแล้ว โอ้โหมืดมาเลย เฮ้ยนี่มัน
เอื้อ
อ้าวเคยจับแล้วเราไม่จับแล้วกัน ไป คิวก่อน เฮ้ยนี่มัน
โทษนะ
ทีมแม็กมานี่นะ ไหนแกจับนกไปใช่ไหม นี่ธาตุไฟเหรอยิงน้ำใส่เหมือนกัน นี่แน่
เอื้อ เขาตุ๊บพลุกูเป็นธาตุพืช
ตายหมดอะเพื่อนทุกทะลุอ่อนมากเพื่อน นี่
เปลี่ยนตัวแบบ บิ๊กซีออกมา
เอ้ย อความาแล้ว นี่ขวางทางเนาะ
ช่วยด้วย
มานี่ทำไมอความาต้องมาหลัง
บิ๊กซีกูก็เป็นพืช
อ้าวเออว่ะลาก่อนเพื่อนบิ๊กซีก็เป็นพืชน้ำ <laughs>
ไอ้ยแต่มันลดกันลดกันได้
คือทำไมอควาต้องมาช้ากว่าแมกมาตลอดเลยวะเพื่อน โอ้ยโดนกัด
ไม่รู้ มันกากไง
ใช่เหรอวะ
อุ้ย
รู้สึกผิดเลย
ลืมว่ามันใช้ตัวนี้
นี่โอเคหายหายไปได้แล้วพ่อคุณ
เปลี่ยนเปลี่ยนตัว ก็กูก่อน
เออหายไปสักที ไม่ต้องห่วงเพื่อนอ้าวลุงลุงเก็บนกไปแล้วอ่ะ
อ้าว จุ๊บพ่อกูตาย
ไม่น่าเลย จบ quest ตรงนี้ก็จะให้กลับเมืองนะครับเราก็ อ่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเก็บบอลก่อน
ไปหาเด็กคนสุดท้ายไง
ที่เมืองใช่ไหม
ใช่
รออะไรล่ะ ไปแล้ว ฮัลโหล
มือกูยังไม่ชนะ
ถึงเมืองแล้วเพื่อน ถึงเมืองแล้ว
มึงกดเชือกใช่ไหม
ใช่จะรออะไรล่ะเพื่อน รี เด็กคนนึงอยู่ไหนเพื่อน
อยู่ในตึกใหญ่
โอ้ปราสาทใหญ่ๆนี่ใช่ไหม Hello
ๆตึกใหญ่
ใหญ่สุดแล้วเพื่อน ขึ้นชั้นสองไหมเพื่อน
ๆเชือกวางชั้นสองเพื่อน
โอ้
ใหญ่ไหนวะไม่มีตึกใหญ่อยู่สองตึกอ่ะ
ซ้ายบน ใหญ่ซ้ายบนอ่ะ
เออข้างๆยิมอ่ะ
ตรงข้ามยิมใช่ไหมอ๋อ นี่ไงชื่ออะไรนะ
เออ
ชื่อฮาวี่ป่ะ
อะไรวินวินสักอย่าง
หรือว่าวีเนี่ยแหละ ชอบจำผิดคน ใช่ไหม
ใช่เหรอวะนี่มึงอยู่ไหน
ไม่ อ๋อ นี่ไง เควิน โอเค อ๋อ ไอไอหัวเขียวนี่เอง มันเนียนอยู่นี่ได้ไงวะ มาคุยกับเควิน ว่าไงเควิน โอ้ ตกใจเลยนะ เอาเพื่อน เพื่อนเดินลงมาได้ไงเนี่ย
กูครับได้ <laughs> กูเป็นจัมเปอร์
เอ้ย
ไอ้เหี้ยตำรวจขวางทางกู
เฮ้ย เดี๋ยว มันใช้ธาตุไฟ โอ้ ลูกไก่ ยิงน้ำใส่เลย นี่ โอ้ อ่อนเลย <laughs> โอ้โหโคตรดีใจ
ไป
ได้สู้กับธาตุไฟ
<laughs> แล้วมีมีตัวเดียวด้วยนะ
ใช่ โอ้โห โคตร easy
ใช่
ไป โอ้โห เสร็จภารกิจเราแล้ว
กลับไปหาแม่
แม่ง
มึงจะเห็นว่าของของรางวัลที่แม่ให้แม่งยิ่งใหญ่มากเว้ย
ใช่เหรอ คงไม่พ้นโปเกบอลอีกแล้วสินะ
เออ
<laughs> ไหน วิ่งมาแล้ว นี่ หลังนี้ จำได้ เอ้ย ฮัลโหล ลิต้า ไหน โอ้ ขอบคุณมาก ไม่เป็นไร โอเค โอ้ ยิ่งใหญ่มากเพื่อน
ใช่ไหมเพื่อน
ใช่ โอ้โห ให้นกที่ช่วยไว้ เวลห้า
เออนะ
ไหนดูนิสัยดิ โอ้โห โคตรดีเลย ไป โยนเข้าคลัง
นี่เอาคุยคุยกับคนนี้ด้วยหน้าหน้ายิ้มอ่ะ
โยนทิ้งก่อน ไหน คุยเยอะเนี่ย จะล้างไว้อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออ
ไหน โอ้ หายไปแล้ว
เอากลับไปที่เดิม
โอเค เดี๋ยวกลับไปที่เดิม โอ้ รู้สึกไม่มีจักรยานแล้ว
คือ
รู้สึกวิ่งช้ามากเลย
Raven Corporation
ไป
เป็นชั้นสามเพื่อน
วิ่ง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 
ดูเหมือนจอมโจรคิดแหละ
ทำไมวะ เออ ใส่แว่นแล้วก็ใส่ชุดอะไรเนี่ย
ก็ทา
มิสเตอร์สโตน
คุยกับมัน
มิสเตอร์หิน <laughs>
นี่มึงมันเป็นพ่อของแชมเปี้ยนเลยนะเว้ย
ใช่เหรอ
เออ
โอ้ สุดยอด สุดยอด คุยเสร็จแล้วเพื่อน
เขาว่าไงบ้าง
ไม่รู้อ่ะ ไป
เขาให้ของมาปะ
ไม่ได้ให้ เดี๋ยวต้องคุยอีกรอบหนึ่ง
ไปอีกรอบเขาพูดว่าไง
ก็บอกว่าเหมือน เอาจดหมายไปให้สตีเวน
เออ
แล้วก็กลับมา เรื่องเยอะเนาะ
ไป นี้เราจะย้ายเมืองกันไป
ไป เออ <laughs> วาร์ปออกแยะ มา
<laughs>
เอ้ย ไปเมืองต่อไป
เราต้องไปที่ รูทหนึ่งร้อยสี่
ไหนดูหน่อยสิ
ล่าง
รูทหนึ่งร้อยสี่ ล่างนี้ใช่ไหมร้อยเจ็ดนี่หว่า ร้อยสี่ ข้างล่าง
ลงป่าไปอีกอ่ะ
อ๋อโอเคทางเดิมนี่
ใช่ทางที่เราผ่านมา
ป่ะ วัน วัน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 
กูขี่
ไปเร็วเพื่อน
ขี่กาดี้เดียว
เอ้ยนี่
<laughs> ไอ้วินดี้
นี่ขี่กวางขี่กวาง ดูเห็นว่าเหมือนมี โดนตบ
<laughs> ลืมใช่ไหม
เออ เพลินไปหน่อย กำลังเดินพูดเลย
เออดา
Attack นี่ Tackle ใส่ทีเดียวตาย
ใส่ท่าคัดยังใส่
Easy ไม่ใส่เพื่อนไม่ต้องใส่แล้วงั้นเราไม่ใช้ไม่เอา
ไป
ไหนใส่ท่าคัดกับตัวอะไรดี
ใส่ใส่ได้แค่ starter
อ้าวเปลี่ยนไม่ได้ ช่างน่าเศร้าเพื่อน starter ใส่ไม่ได้
ทำไม starter มึงกากจังวะ
starter เป็นธาตุน้ำแม่ ไอ้จุกโทรุมันใส่ได้อยู่แล้ว มันเป็นพืชพืชคัดได้
ตัดโชว์แม่ง
เดี๋ยวหาใส่ก่อนนิดนึง ใส่กับหมาได้ปะ หมากัดอะไม่ได้
ได้ตัวอื่นไม่ได้เลย
โอ้เพื่อนแล้วเข้าไปมีอะไรบ้างอยากรู้จง
ไม่มี
เอา ไปแล้วเราเดินไปไหนอะ
เดินลงข้างล่างเดินลงข้างล่าง
ไป เพื่อนอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย
หลงทางอยู่แบบนึง
ตายละวาร์ปลงแล้วเพื่อน
เรื่องกำลังลงไป
มาถึงถนนสี่แล้วอ๋อ
โอ้ย
เข้าบ้านไหม
เข้าบ้านใช่เข้าบ้าน
โอ้โหเป็นไง โคตรชำนาญเส้นทาง ว่าไงลุงลุงกำลังวิ่งจับนกอยู่
<laughs>
นี่คุยนี่เบรกลุงไม่ทันแล้ว pokemon ก็มาชนเอ้า มันวิ่งเลยไปเลยวะ ใช่เอาเงินไปเลยสองพันห้า
ลง เออ
อ้าว อ๋อ ลุงพาวาบ
เอ
เรามาอยู่ที่ไหนแล้วนี่ไหนดูหน่อยสิ
ยูฟอร์ดทาว
ริวฟอร์ทาวอยู่ล่างเลยโอ้โหล่องเรือมาเลยเนี่ย โอ้เพื่อนสุดยอดไปเลย โอ้เรามาถึงเมืองใหม่แล้ว
อ่ะมีคนขวางทางเพื่อน
ไหนเพื่อนอ้าว เรียบร้อย อีกแล้ว
เขาบอกว่าเขาให้ไปหาคนมาแทนเขาหน่อย
อ๋อ เอาเป็นว่าเราจบคลิปก่อนไหมเพื่อน ถึงเวลาแล้ว เพราะว่าเราก็ทำเสร็จ success เรียบร้อยแล้ววันนี้ ไป
เอ
ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกด Subscribe และอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะ กระดิ่งข้างๆด้วย ข้างๆกด Subscribe ใช่ อย่าลืมกดด้วย จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
บาย
Now I'm on the outside.